สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะแอดหวานมาอัปเดตข่าวน้องจ้าวลู่ซือกันหน่อยนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมามีอะไรอัปเดตบ้างเอ่ยนะคะ ก็น้องจ้าวลู่ซือของพวกเรากำลังพักผ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีไข้เล็กน้อยเนาะได้ดูตอนน้องเขาออกมาเขาเรียกว่า live stream นิดหน่อย แล้วก็ตอบคอมเมนต์ด้วยน่ารักนะคะ ก็มีคนถามด้วยว่าน้องจ้าวลู่ซือนั้นแบบจะรับโปรเจกต์ซีรีส์ใหม่อะไรยังไงนะคะ น้องเขาก็ให้ข้อมูลอย่างที่ไม่รอให้แฟนๆแบบต้องรอนานนะคะ น้องเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มี plan ที่จะเข้าร่วมกับกองถ่ายซีรีส์เรื่องอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าก็มีข่าวล่าสุดเนาะน้องก็บอกว่าถ้าจะแบบเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะของปีหน้า นั่นก็คือช่วงแบบตั้งแต่มีนาคมนะเพื่อนๆมีนาเมษาอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราก็ต้องรอดูอีกทีว่าน้องเขาจะ fit and firm แบบสุดๆเลยหรือเปล่านะคะ น้องเขาก็มีร่องรอยของความเหนื่อยอยู่เนาะอาจจะแบบคอนเสิร์ตวันนั้นเนาะมันก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันก็อาจจะต้องพักผ่อนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ยังคงดำเนินไปนะคะก็คือทีมทนายความของน้องจ้าวลู่ซือเองนะคะ ก็คัดเลือกนะลอตเตอรี่จะไปออกที่ใครเอ่ยนะคะ ก็ฟ้องไปเรื่อยๆ แล้วก็ข่าวที่แอดหวานเคยอัปเดตเพื่อนๆเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ก็คือมีแฟนๆนะคะ แฟนคลับที่เหมือนกับที่จีนเขาจะอ้างตัวว่าเขาเป็นแฟนคลับของอีซูซินอะไรแบบนี้ก็น่าจะโดนไปด้วยบาง account นะคะ ก็คงทนายอยู่ที่นะคะวิจารณญาณของทนายความว่าอันไหนมันเข้าหรือไม่เข้านั่นเองค่ะเอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าก็ต้องโดนบ้างเนาะบางทีน้องเขาก็โดนโจมตีมานานมากเกินไป แล้วก็เหล่าบรรดาของไม่รู้ชาว netizen อะชาวเน็ตชาวออนไลน์ทั้งหลาย ไม่รู้ว่าแฟนคลับอะไรของใครหรือเปล่านะคะ ก็พยายามจะเชื่อมโยงศิลปินให้มีความขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้ทั้งที่ศิลปินแล้วร้อยวันพันปีเนี่ยเขาแทบจะไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย แล้วเขาจะมาโกรธกันเรื่องอะไรเอ่ยนะคะ ก็มีแต่เหล่าบรรดาชาวเน็ตนี่แหละที่แบบทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมานะคะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นข่าวที่แบบชมน้องจ้าวลู่ซือแบบหุ่นเซ็กซี่ขายาวมากอะไรมากนะคะ แล้วก็แบบมีแต่คำชม แล้วก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่ผู้ชายต่างก็หลงไหลจ้าวลู่ซืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพวกเราจะเห็นว่ามาตรฐานของผศ.จีนเขาเนาะความสวยของชาวจีนเขาอะรู้สึกว่าผู้หญิงต้องบางเฉียบเป็นพิเศษแล้วก็ต้องผอมมากๆเลย ซึ่งไม่รู้ว่าจุดนี้เป็นค่านิยมที่ผิดหรือเปล่าแต่ว่าในปี 2025 ตอนนี้ก็คือ ถ้าใครยิ่งผอมได้ก็จะยิ่งได้รับคำชมว่าสวยก็ลำบากเนาะเป็นผู้หญิงก็จะลำบากนิดนึงโดยเฉพาะศิลปิน ตอนนี้ก็ลดน้ำหนักกันใหญ่เลยนะคะ อย่างนอกจากน้องจ้าวลู่ซือน้องนี่เขาก็ผอมมาตลอดแล้วเนาะน้องเขาผอมมานานแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านของน้องจูฉีตัน คุณจูฉีตันเองกินแต่ผักต้มเพื่อนๆค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วนะคะ ขอให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนแล้วกันค่ะกลับมาที่น้องจ้าวลู่ซือนะคะ ในตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันหน่อยค่ะวันที่ 24 นะคะ ก็มีบนแพลตฟอร์มโซฮูมีอยู่ 3 ข่าวด้วยกันที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือนะคะมีการชมรูปร่างของน้องจ้าวลู่ซือในวัย สาวสวย 27 ปีนะคะ เทียบชั้นกับสาวรุ่นน้องได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ดูไม่ออกว่าเธออายุ 27 ปีแล้วค่ะ เหมือนแบบอายุ 18 หรือ 20 อะไรเงี้ย ใครๆก็เชื่อนะคะ แล้วก็บอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นมีแรงดึงดูดใจนะคะ เหล่าบรรดาผู้ชายมากๆเลย ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตมาบนฟีด บนโต้อินหรือไม่ก็บน TikTok เนาะ มีการเอารูปน้องจ้าวลู่ซือไปตัดต่อกับลีโออูนะคะ อันนี้ก็เป็นปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือมีการตัดต่อรูปเข้ากับนะคะ คุณหวังอี้ป๋อเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเพื่อนๆโคจรมาเจอกันบนไอ้นี่ได้ยังไง บน TikTok ได้ยังไงนะคะ มีเหล่าบรรดาแฟนๆตัดต่อรูปของ <laughs> ทั้งคู่เนี่ยออกมาเยอะมาก จากนั้นก็มีเป็นปกติกับจ้าวลู่ซือ แล้วก็ทางด้านของคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ ก็ออกมาเรียกได้ว่าแข่งกันอยู่ โอ้โหตายแล้ว <laughs> เอาตามนั้นตามนั้น คือไม่ใช่หมายความว่าดาราเขาแข่งกันจีบน้องจ้าวลู่ซือไม่ใช่ หมายถึงเหล่าบรรดาชาวเน็ตอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เขาก็มีจินตนาการอะไรของเขาไปนะคะแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าน้องจ้าวลู่ซือนั้นจะไปแบบ attend ก็คือไปเข้าร่วมงานนะคะ พวก gala night อะไรเงี้ยหลายงานเหมือนกันนะเพื่อนๆ ที่แฟนเพจนะคะ V2 ค่ะ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ แอดหวานมีเล่นเกมด้วยนะ อยากแจกของที่ระลึกนะคะ แอดหวานเนี่ยเล่นเกมก็คือให้เพื่อนๆทายค่ะ ไม่ใช่เล่นการพนันนะ แต่แค่บอกว่าน้องจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ จะแบบได้ไปร่วมงานของ Tencent Starlight นะคะ ในปี 2025 นี้หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปลงชื่อกันได้นะแอดหวานมีถึง 30 รางวัลด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะส่งให้ ทุกท่านที่ร่วมรายการ 30 คนเลยค่ะเอาละค่ะ ก็อย่าลืมไปลงชื่อกันเนาะไปทายๆกันไว้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีข่าวลือมาเรื่อยๆ ใช่ไหมว่าจะไปใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้เจอน้องเขาที่หน้างานแหละค่ะ ก็ถึงจะได้รู้ว่าน้องเขาไปจริงๆนะคะ แล้วก็ งานที่เป็นแบรนด์เนาะเห็นเขาบอกว่าจะมีแบรนด์ ระดับโลกนะคะ High End อีกหนึ่งแบรนด์ที่น้องจ้าวลู่ซือนั้นจะร่วมงานด้วยหลายคนก็เดาว่าเป็น YSL ใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการนะเพื่อนๆยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่าเดือนธันวาคมนี้น้องจ้าวลู่ซือก็มีข่าวอีกแล้วนะคะ จะเรียกว่าลือหรืออะไร <laughs> ก็คือน้องเขาจะไปร่วมงานนะคะบูการีที่เซี่ยงไฮ้ด้วย เดี๋ยวต้องรอดูว่า ไปแน่ๆใช่ไหมอะไรแน่ๆใช่ไหมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเขาหมดสัญญาเมื่อเดือนเมษายนในปี 2025 ค่ะ จากนั้นก็เงียบเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าจ้าวลู่ซือนั้นเอ๊ะจะยังไงนะกับบริษัทต้นสังกัดนะคะ ทีนี้หลังจากที่ผ่านนะคะ เรื่องราวต่างๆมาได้เนี่ยทาง CEO ของบูการีเองก็แท็ก IG ของน้องจ้าวลู่ซือมาด้วยนะคะก็น่าจะกลับมาร่วมงานกันอีกใครจะไม่กลับเพื่อนๆขายยอดขายดีขนาดนั้นนะคะนอกจากนี้น้องจ้าวลู่ซือก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะคะของตัวเองด้วยในการจำหน่ายนะคะก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆเข้าไปอุดหนุนกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าน้องจ้าวลู่ซือเขามีหัวเก่งทางด้านของการดีไซน์การจับแมทช์แล้วก็คือแบบอะไรๆก็ดูมีจุดเด่นนะเอาง่ายๆนะคะสไตล์ของน้องจ้าวลู่ซือมันสามารถจะใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มีคนซื้อของไปใช้อย่างจริงจังด้วยนะคะก็ดีใจมากแล้วก็เหล่าบรรดาของผู้ที่เคยร่วมงานกับน้องจ้าวลู่ซือเองนะคะตามข่าวก็บอกว่าต่างก็พูดถึงน้องจ้าวลู่ซือในแง่ดีทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบก.นิตยสารหรือว่าเจ้าของนิตยสารบางหัวที่เคยได้ถ่ายแบบนะคะของน้องจ้าวลู่ซือก็ออกมาชื่นชมนะคะความน่ารักความเป็นมืออาชีพของจ้าวลู่ซือด้วยแล้วก็ทุกๆงานน้องจ้าวลู่ซือเขาจะต้องมีแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะใส่ไอเดียนะคะเสนอไอเดียของน้องเขาไปด้วยว่าจุดนี้ถ้าออกมาประมาณนี้น่าจะดีนะอะไรเงี้ยคือมีการพูดคุยนะคะมีการบีฟงานแล้วก็มีการเสนอแนวความคิดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีแบบเหล่าบรรดาเจ้าของแบรนด์ทั้งหลายนะคะอยากจะร่วมงานด้วยอย่างมากเลยนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะมีข่าวอีกแล้วเนาะมีข่าวบนโซฮู <laughs> จาก Gossip Mad Uncle นะคะคนนี้เขาชอบโยงน้องจ้าวลู่ซือกับดาราคนโน้นคนนี้น่าจะแบบอาชีพของเขาน่าจะได้เงินน่ะน่าจะเขียนแล้วได้เงินนะคะ Gossip Mad Uncle เนี่ยเขาก็เขียนอีกแล้วนะคะเขาเอาคุณดิลบานะคะมา VS มาเปรียบเทียบกับจ้าวลู่ซือค่ะเขาก็เขียนว่านะคะ ไปดูความแตกแยกนะคะในอิตาลีของดิลบาค่ะตามเนื้อข่าวเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้มีละครเรื่องใหม่ของดิลบาได้ on air คลามพิฆาตเพื่อนๆไปดูกันยังแอดหวานยังไม่มีเวลาทำคลิปเลยค่ะดูแล้วสนุกดีไปดูนะเพื่อนๆอยากฟังนิยายฟังกันได้ที่ช่องนี้นะคะช่องสมาชิกเลยค่ะ <laughs> ก็เล่าไว้ครึ่งเรื่องแล้วเพื่อนๆเข้าไปฟังได้แล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางออนไลน์นะคะเกี่ยวกับความไม่ได้รับความนิยมของละครเรื่องนี้ความคิดเห็นบางส่วนก็มุ่งเน้นไปที่ตัวละครเพียงอย่างเดียวนะคะนี้น่าจะเป็นกระแสที่จีนเนาะขณะที่บางส่วนเปรียบเทียบกับละครของจ้าวลู่ซือแล้วก็ละครของหยางจื้อค่ะ โดยระบุว่าจำนวนตอนโดยเฉลี่ยของละครอาจจะต่ำกว่าของพวกเขาซึ่งทำให้เสียเปรียบนะคะสำหรับดิลาบาและหยางจือนั้นเป็นคู่แข่งกันมายาวนานแล้วแล้วก็มีแฟนๆนั้นปะทะกันบ่อยครั้งสำหรับจ้าวลู่ซือเองก็มีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มแฟนคลับนะคะก็คือจ้าวลู่ซือแล้วก็คุณดิลาบาเคยไปร่วมงานกันในเรื่อง The Long Ballad นะคะสตรีหานฉางเกอเมื่อไม่กี่ปีก่อนค่ะซึ่งครั้งนั้นความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะละครทั้งสองเรื่องนะคะก็อยู่ใน Tencent Video ค่ะทำให้เกิดการเปรียบเทียบง่ายขึ้น ปัจจัยต่างๆนะคะ เช่นจำนวนสปอนเซอร์เอ่ย ความนิยมในวันแรกและอัตราการเติบโตเร็วที่สุดค่ะ ถูกนำมาใช้ในการเปรียบเทียบนะคะนำไปสู่การโต้เถียงกันระหว่างแฟนๆว่าละครเรื่องไหนได้รับความนิยมมากกว่ากันนะคะ จริงๆแล้วในมุมมองของแฟนคลับเนี่ยทั้งสองเรื่องนี้มาจากคนละยุคสมัยเลยค่ะนะคะ คนหนึ่งเป็นนักแสดงยุค 90 นะคะ อีกคนเป็นนักแสดงยุค 95 ซึ่งไม่มีความจำเป็นต้องมาแข่งขันกัน อย่างไรก็ตามด้วยธรรมชาติของแฟนคลับทั้งหลาย หากเกิดความขัดแย้งขึ้นยังไม่สำคัญหรอกว่าจะมาจากกลุ่มอายุใดค่ะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิงก็สามารถที่จะทะเลาะกันได้ นับประสาอะไรกับคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ ความขัดแย้งยิ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากขึ้นอีกด้วย พูดได้อย่างเต็มปากนะคะว่าการแข่งขันในเชิงบวกสามารถกระตุ้นให้ทุกคนนั้นทำงานหนักขึ้นได้ค่ะ ในแง่ของความสำเร็จนะคะ คุณอาจได้เปรียบเล็กน้อยในด้านหนึ่ง แต่ว่าเธอเองก็อาจจะมีข้อได้เปรียบเล็กน้อยในอีกด้านหนึ่งค่ะ ทุกคนมีจุดแข็งของตัวเองสำหรับละครเรื่องใหม่ของคุณดิลบานะคะ เพิ่ง on air ได้เพียง 2 วันเท่านั้นเอง และเราก็คือบล็อกเกอร์เขาชวนคนจีนเนาะเขาบอกว่าเราคงต้องรอดูกันว่า ความนิยมและจำนวนตอนเฉลี่ยจะพัฒนาไปเป็นอย่างไร หากคุณต้องการจะเอาพวกเขามาแข่งกันจริงๆเนี่ย พวกคุณสามารถรอจนกว่าผลสุดท้ายจะได้รับการยืนยัน ในเรื่องของผลลัพธ์ก็ต่อเมื่อละครจบแล้วในภาพรวมนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ก็ดึงกันมาโยงกันมาเรื่อยๆเพื่อนๆค่ะวงการบันเทิงจีนถ้ามันไม่ได้เปรียบเทียบถ้าไม่ได้ชวนให้มีกระแสของการพูดคุยมันก็ไม่ใช่วงการมายานะคะ เหล่าบรรดาแฟนๆคลับเนาะของคุณดิลบาในเมืองไทยหรือว่าของน้องจ้าวลู่ซือในเมืองไทยก็ควรจะแบบใจเย็นนะอย่าไปทะเลาะกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มเนาะของบ้านแฟนคลับไทยแลนด์ทั้งหลายก็ควรจะหา representative นะคะที่เป็นทั้งฝ่ายบวก <laughs> ฝ่ายบวกเอาไว้เยอะๆหน่อยเนาะคำว่าบวกไม่ใช่ว่าไปหาเรื่องกับเหล่าบรรดาแฟนคลับอื่นๆนะคะคำว่าคิดบวกก็คือว่าคือเวลาเราไปคอมเมนต์ที่ไหนนะคะเกี่ยวกับคอนเทนต์ของดาราที่เขาเป็นเมนเราอยู่ที่เราชื่นชอบน่ะเราไปชมเขาได้ค่ะ คือไปชมดาราของเรานะดีดีตรงนั้นดีตรงนี้นะงานการกุศลก็คือชมไปเลยเพื่อนๆค่ะโดยที่ไม่ต้องไปแซะคนอื่นเขาอ่ะเพื่อนๆอันนี้เรียกว่าเป็น representative นะคะสายที่เป็นสาย positive ของเหล่าบรรดาแฟนคลับ TH ทั้งหลายนะคะ ไม่เอาแบบว่าอะไรกัน อะไรแบบมาแบบไปด่าเขาอะไปด่าทำไมเพื่อนๆ พอไปด่ากันแล้วเนาะมันทำให้ภาพพจน์ของศิลปินนั้นดูไม่ดี เพราะเวลาที่เขาพูดถึงศิลปินเขาก็จะต้องบอกว่าก็มีแฟนคลับไม่ดีของดาราจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยิ่งจะไปกันใหญ่เลยนะคะ ก็อย่างเนี้ยแอดวันยกตัวอย่างเนาะมีแฟนคลับของ ของคุณเฉิงอี้เองบางส่วนก็แบบยังไงดีล่ะ คือบางส่วนเขาก็ดีนะ เขาก็พูดจาภาษาดอกไม้ เขาก็มาแบบพูดถึงว่าเฉิงอี้มีผลงานตรงนี้นะดีมากเลย แล้วก็เขาเป็นคนนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย คือมันดีดีอะดี คือเขียนไปเลย อะไรดีๆของศิลปิน แต่อีกคนหนึ่งก็มาประมาณว่าเธอน่ะเป็นแอนตี้ละสิ เธอมาทำแบบว่าแอดหวานอะไรเงี้ย <laughs> ก็มาประมาณว่าแอดหวานอยู่เป็นแอนตี้เฉิงอี้ใช่ไหม เห็นมาตั้งหลายคลิปแล้วอย่างโน้นมนเฮ้ย ก็เนี่ยที่จีนมันไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันแบบเป็นบวกของเฉิงอี้ไง เราจะให้เล่าข่าวเชิงบวกอะไร ข่าวเชิงบวกอ่ะ หนูอ่ะก็ไม่เข้ามาคอมเมนต์ไง หนูก็ไม่ได้เข้ามาขอบคุณแอดหวานนะคะ อย่าลืมนะจุดนี้ด้วยเนาะ แต่พอแบบพอได้ยินข่าวที่แบบบนโซฮูหรือบน 163 ไม่ดี เกี่ยวกับเฉิงอี้แล้วหนูมาด่าแอดหวาน หนูผิดกฎข้อที่1นะคะ นั่นก็คือจะมาด่า Messenger ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดหวานก็เล่าข่าวอีกทีหนึ่งที่จีนก็ต้นฉบับมันมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันคงไม่แบบ 100% ที่เป็นแอนตี้หมดอะป่ะ เขียนแต่ข่าวไม่ดีของเฉิงอี้เงี้ย โอ้โห หนูก็ต้องไปเรียนภาษาจีนแล้วก็ไปเขียนข่าวดีๆของเฉิงอี้ให้มันขึ้นฟีดขึ้นเทรนด์นะคะ เดี๋ยวแอดวานเอามาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็น representative สายบวกหน่อยนะคะ คัดเอาเฉพาะสายที่เป็น positive สายความคิดดีๆ ที่แบบต้องการจะทำให้ภาพลักษณ์ของศิลปินของคุณดีขึ้นนะคะ มาเที่ยวคอมเมนต์ตามแบบเนี้ยสื่อบนโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ มันไม่ได้มีใครรักศิลปินของคุณแบบ 100% ไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องฟังคนอื่นเขาบ้าง ส่วนเราจะว่าศิลปินเราดีอย่างไรนะคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะ ไม่ได้มีใครว่าเลยนะ เขียนสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็มีนะหลายคนก็อยากให้เฉิงวี่เองก็มาร่วมงานกับจ้าวลู่ซือด้วยจริงๆก็เนาะน่าจะเป็นโอกาสอันดีในอนาคตก็ได้ <laughs> ขอเรื่องแบบน่ารักน่ารักสักหน่อยนะคะสังคู่นี้เพราะว่าหน้าตาก็แบบอ่อนแบบเด็กๆมากเลย แล้วก็มีข่าวว่าคุณซ่งเวยหลงนั้นจะเป็นศิลปินคนที่2ของทางออค่าเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ ก็ทางออค่าก็กำลังไปจีบๆอยู่ แต่ก็ไม่ได้ยืนยันข่าวลือเนาะแต่ว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ปะ เพราะว่าก็มีละครเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็เป็นข่าวลือมาว่าจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ จะได้ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มซ่งเหวยหลงนะคะ ของพวกเรา <laughs> จ้าวลู่ซือก็ของพวกเรานะคะซ่งเหวยหลงก็ของพวกเราเหมือนกันนะคะ ก็ดีใจมากๆ ถ้าเกิดว่าน้องทั้งคู่นั้นจะได้อยู่ในแบบค่ายเดียวกันเนาะ ก็ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็ยังไม่หายไปไหนนะคะ ผลงานเรื่องใหม่ที่น้องจ้าวลู่ซือมีชื่ออยู่กงวี่นะคะ เรื่องนี้จริงๆน่าสนใจมากเลยเนาะ แล้วก็ได้ในข่าวก็จะแสดงคู่กับคุณหยางฉีเหวินซึ่งเป็นพระเอกที่มากความสามารถ เป็นพระเอกแบบเรียกว่า introvert นะคะ <laughs> ก็หวังว่าจ้าวลู่ซือของพวกเรานั้นจะทำให้พี่แกแบบเรียกอะไรตะบะแตกได้แต่จริงๆตะบะแตกไม่ใช่ว่าจะมาแบบอะไรนะคลั่งรักน้องจ้าวลู่ซือไม่ใช่ แต่หมายความว่าคือแบบยิ้มบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยเพราะพี่แกปกติเป็นคนหยิ่งต้องโดนละลายพฤติกรรมบ้างนะคะ <laughs> น่ารักเนาะอายุก็ห่างกันนิดเดียวนะคะ คุณหยางฉีเหวินอายุ 31 เอง น้องจ้าวลู่ซืออายุ 27 ปีนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงฝีมือการแสดงนะคะ บอกได้เลยว่าคุณหยางฉีเหวินนั้นไม่เป็นภาระไม่ต้องแบกค่ะ จ้าวลู่ซือไม่ต้องแบกนะคะ ทั้งสองคนนี้มีเขาเรียกว่ามีเครนพิเศษเป็นของตัวเอง สามารถจะยกระดับละครนะคะที่พวกเขาแสดงคู่กันได้อย่างเลิศมากๆเลยนะคะโอ้โห แต่อันนี้ก็คือมั่นใจในตัวทีมเนาะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเห็นทีมแล้วผู้กำกับของเรื่องกงอี้คือคุณจูลุยปินนะเพื่อนๆถือว่าก็นี่ก็แข็งทีมแข็งเลยล่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจ้าวลู่ซือจะ say yes หรือเปล่านะคะ แต่ว่าทางด้านของโยคุเขาก็บอกว่าเขาเตรียมเนาะอาลีบาบาเนี่ยเขาก็เตรียมไว้ 2 เรื่องซึ่งเป็นโปรเจกต์ X Plus ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเรื่องที่มีข่าวว่าแสดงกับคุณหยางฉีเหวินแล้วก็มีข่าวว่าแสดงกับคุณซ่งเวยหลงก็เป็น S Plus ทั้งคู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น 2 เรื่องนี้หรือเปล่านะคะคำว่าไม่แน่ใจก็คือต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้น้องจ้าวลู่ซือเขาพูดเองนะคะ พวกเราก็ไม่ใช่น้องจ้าวลู่ซือไง <laughs> เอาละค่ะ ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ ก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสบายกันดีใช่ไหมคะ โอ้โห แอดหวานไปตีเทนนิสมานะคะ บอกเลยว่า <laughs> เต็มที่ <laughs> เต็มที่เลยนะคะ แต่ก็แพ้นะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ ไม่เป็นไร คือแข่งแบบเขามีคลาสที่สูงกว่าเราไงเขามืออันดับมือวางที่ประมาณ 12 นะคะ แอดหวานอยู่ที่มือวาง 18 นะคะ เพื่อนๆห่างกันเยอะหลายขั้นเลยค่ะ แต่ก็สู้เต็มที่นะเอาละค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ